ป้ายไม่ติดเวลานะครับเพื่อนดูนะครับดูปากธนพลนะครับไม่ติดเวลาใช้ใบขับขี่ได้ทั่วไปหรือใบขับขี่ส่วนบุคคลรถเก๋งเปิดแบบนี้นะครับเปิดได้รอบเปิดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้นะพร้อมกับมีลิฟต์ท้ายแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับลิฟต์ท้ายนะครับสามารถใช้โฟล์คลิฟต์ตักขึ้นนะครับยกของขึ้นโดยเป็นไม่ต้องใช้แรงงานคนได้นะครับเพื่อนๆสดก็ได้นะครับผ่อนก็ได้นะครับเรายินดีบริการทุกเงื่อนไข
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับรถบรรทุกเกรด A นะครับต้องเต็นท์ JJ Auto Car นะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังรถคันนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปนำเสนอรถบรรทุกเกรด A ให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมและได้รับฟังกันนะครับผมเมื่อเรากดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังรถคันนี้พร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ NLR หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับเป็นรถสี่ล้อกลางป้ายไม่ติดเวลานะครับเพื่อนดูนะครับ ป้ายสีเขียวแบบนี้นะครับไม่ติดเวลานะครับดูปากธนพลดูปากธนพลนะครับไม่ติดเวลานะครับไม่ติดเวลาสามารถใช้ใบขับขี่ได้ทั่วไปหรือใบขับขี่ส่วนบุคคลรถเก๋งรถกระบะรถปิกอัพได้หมดนะครับผมสามารถเข้ากรุงเทพเข้านอกออกนายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ติดเวลาสำหรับรถคันนี้ความอเนกประสงค์คือคอกเปิดได้รอบแบบนี้นะครับเปิดซ้ายขวาแล้วก็เปิดออกมาแถมมีทางลิฟต์ด้านท้ายแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเปิดได้รอบพร้อมกับมีลิฟต์ท้ายแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับลิฟต์ท้ายนะครับสามารถมีความอเนกประสงค์ยกขึ้นยกลงเอาของวางกับพื้นโดยที่เราไม่ต้องยกใช้เป็นอุปกรณ์ไฮดรอลิกลิฟต์ท้ายแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเชิญมาดูฝั่งนี้ครับเดี๋ยวเราจะสาธิตนะครับเปิดคอกให้ดูนะครับเพื่อนเพื่อนๆดูนะครับการเปิดคอกแบบนี้นะครับเพื่อนดูนะครับ อ่าคอกเปิดแบบนี้นะครับเพื่อนดูนะครับ อ่า แล้วเราก็เปิดกระบะตัวนี้ลงลงนะครับเพื่อนดูครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆคอกเปิดแบบนี้นะครับเปิดได้รอบเปิดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้นะครับมีการอเนกประสงค์สามารถใช้โฟล์คลิฟต์ตักขึ้นนะครับยกของขึ้นโดยเป็นอ่าไม่ต้องใช้แรงงานคนได้นะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับใครสนใจนะครับมาดูได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันเลยครับสภาพเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้า ของมันเร็วนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารรถสี่ล้อคันนี้นะครับ เบาะทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเบาะแบบนอนในรถ นอนรองของในรถนะครับ เซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยแบบนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ สองแสนแปดพันหกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ อีก สองหมื่น โลนะครับ เราก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวได้นะครับผมอ่า อ่าและสำหรับรถคันนี้นะครับ จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ สี่ล้อ Isuzu NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าป้ายไม่ติดเวลากระบะบรรทุกเปิดได้รอบพร้อมกับมีลิฟต์ท้าย รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ราคาที่เราตั้งไว้นะครับเพื่อนๆ หกแสนเก้าหมื่น บาท สน หกแสนเก้าหมื่น บาท สนใจโทรมาและติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สดก็ได้นะครับ ผ่อนก็ได้นะครับ เรายินดีบริการทุกเงื่อนไข ถ้าชอบรถบรรทุกเกรด เอ ต้องเต็นท์ เจ เจ Auto Car สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ